ผีเสื้อสลับลายใน EP ที่ 17 ที่จะฉายในวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ทางช่อง 7 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ เมื่ออมรารู้ความจริงจากกบินที่เอาผลงานของอรชามาให้อมราดูว่าเป็นผลงานการออกแบบของอรชา ซึ่งมยุรินเป็นคนแอบอ้างว่าเป็นผลงานของตัวเองทำให้อมราผิดหวังในตัวมยุรินมาก ที่มีหลักฐานจนมยุรินถึงกับพูดไม่ออก มยุรินที่กลัวแม่ใหญ่จะโกรธก็แซงเสียใจที่ทำให้แม่ใหญ่ผิดหวัง อมราที่รักมยุรินทำให้อมรายอมที่จะยกโทษให้ แต่มยุรินต้องขอโทษอรชา มยุรินถึงกับอึ้งไป เพราะมยุรินเกลียดอรชามาก แต่จะทำยังไงได้ถ้าไม่ขอโทษ แม่ใหญ่ก็จะคิดว่ามยุรินไม่เหมาะสมที่จะมาเป็นลูกบุญธรรม ซึ่งมยุรินจำต้องยอม เพราะตราบใดที่เธอยังไม่ได้เป็นลูกบุญธรรม มยุรินต้องยอมลงให้อรชาไปก่อน เมื่ออรชามาพบที่ห้อง อมราจึงได้บอกอรชาว่ามยุรินมีเรื่องที่จะบอก มยุรินเก็บความเจ็บใจเอาไว้ แกล้งขอโทษ ยอมรับผิดไปว่าเอาผลงานของอรชามาจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ทำให้อมราพอใจ และให้อรชากลับไปทำงานได้ สร้างความเจ็บแค้นให้กับมยุรินมาก เพราะกลัวว่าสักวันอมราจะรู้ความจริงเรื่องสายเลือด อมราที่รู้สึกชื่นชมอรชาที่เป็นเด็กดีและมีความสามารถทำให้อมราได้มาคุยกับพี่ไลถึงเรื่องอรชา อมรารู้สึกเอ็นดูอรชาทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กันทำให้ได้บอกพี่ไลว่า นี่ถ้าอรชาไม่ได้มีแม่ชื่อยี่หวาแล้วก็ ฉันจะต้องคิดว่าอรชาก็คือเอมรินแน่ๆ อมราคิดถึงลูก ซึ่งพี่ไลเองก็รู้สึกเช่นกันที่นิสัยของอรชานั้นช่างแตกต่างกับยี่หวาผู้เป็นแม่มาก ทางด้านกบินนั้นกำลังมีปัญหาเรื่องงาน เพราะกบินแปลกใจว่าทำไมทุกครั้งที่ทำโครงการใหม่ เทวาแลนด์จะต้องมีไอเดียเหมือนกับเขาด้วย มันเป็นไปได้ยังไง ทำให้พ่อกับแม่ที่เป็นห่วงกบินว่า หรือว่าจะมีคนในที่แอบเอาข้อมูลไปบอกเทวาแลนด์ก็ได้ กบินถึงกับสะดุดใจกับคำพูดของพ่อ ว่าข้อมูลมันรั่ว เพราะไว้ใจคนมากเกินไป ซึ่งก็จริงทำให้กบินกลับไปหาลูกน้องที่เป็นคนส่งแฟ้มงานไปให้ลูกค้า จึงได้รู้ว่าลูกน้องได้แอบโทรรายงานทศพิธตลอดเวลา เมื่อมยุรินที่คิดว่าเรื่องที่แม่ตามสืบจนได้รู้ว่าอรชาน่าจะเป็นลูกของอมราที่อมราให้นักสืบตามหาอยู่ทำให้มยุรินกลัวว่าสักวันอมราจะรู้ความจริง มยุรินยอมไม่ได้ที่จะให้อรชาขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงแทนเธอ ตราบใดที่เธอยังไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของอมรา มยุรินจึงคิดจะหาทางขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้แม่ใหญ่รู้ จึงเอาเงินมาให้กับนักสืบที่อมราให้ตามหาลูก มยุรินอ้างว่ามยุรินอยากจะช่วยแม่ใหญ่ จึงบอกว่าถ้าคุณเมธาสืบเรื่องนี้เรื่องของเอมรินได้ช่วยแจ้งให้รินก่อน เมื่อนักสืบรับเงินไปทำให้มยุรินยิ้มพอใจที่จะไม่มีวันที่จะให้แม่ใหญ่ได้รู้ความจริง เมื่ออรชาได้มาทำงานออกแบบทำให้อรชาได้ใกล้ชิดกับอมรามากขึ้น ระหว่างที่อรชากำลังก้มเก็บของอยู่นั้น อมราได้เดินเข้ามาและหยุดพูดคุยกับอรชา จึงได้เห็นสร้อยรูปผีเสื้อที่ห้อยคออรชาอยู่ อมราถึงกับชะงักไป เพราะสร้อยผีเสื้อเส้นนี้เป็นสร้อยที่อมราสวมให้กับเอมรินลูกสาวเอาไว้ อมราพยายามจะเก็บความตื่นเต้นเอาไว้ และได้ถามอรชาว่าสร้อยเส้นนี้แปลกตาดีจังนะจ๊ะ อรชายิ้ม และพูดด้วยความภูมิใจว่าพ่อให้ออนมาค่ะ อรชาพูดด้วยความภูมิใจทำให้อมราเริ่มสงสัย พ่อหนูชื่ออะไร อรชาจึงได้บอกว่า พ่อหนูชื่อองอาจ อมราถึงกับตกใจ เพราะอรชรที่เป็นคนขโมยเอมรินไปจากอก ก็มีสามีชื่อองอาจเช่นเดียวกันทำให้อมราได้บอกกับอรชาว่า อยากจะเจอพ่อของอรชาสักครั้งหนึ่ง ติดตามกันได้ผีเสื้อสลับลายใน EP ที่ 17 ที่ใช้ในวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ทางช่อง7 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่องmystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ